เห็นเทื่อแรกก็ถืกชะตา มักหลายว่าจักสิเห็นจั่งใดย้านเขาฮู้จักธาตุแท้แล้วรับบ่ได้นี่แหล้ว โอ้โอ แต่เจ้าตาหัง คักอีหลี เบิ่งดีๆตรงสเปงหลาย เจ้าสิมักบ่น้อ คนสักลายกินเหล้าเก่ง ปานนี้ ขออนุญาตแนะนำโตเด้อเพราะว่ามังเธออีหลีเอาจังสี่ขอจากสองนาที สิแนะนำโต เป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหากอยากเจ้าเมียนสิได้บ่ดื้อเติบอยู่ได้ เป็นคนดื้อๆมึน มึน
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意。